สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมพ่อกันนี่แหละครับกับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บ Channel มีแต่วันไปหนาเงินใส่วัฒนพ่อครับผมพี่น้อง เมื่อนี้มีเมนูเด็ดสิมานำเสนออีกแล้วครับพี่น้อง อยู่กับ หน่อยสายลุยครับผมพี่น้องนี่
สวัสดีครับ
เออหน่อยสายลุยครับผมแล้วก็น้องอ้นครับผมวันนี้อยู่ด้วยกัน ครับ เมนูเด็ดของเฮาเนี่ยแม่นหยังปฏิพี่น้อง
เอ้า ไปใช้อีกเหรอ
ได้อันนี้มากครับนี่พี่น้องนี่พี่น้องว่าหยังครับนี่ กุ้งครับผมกุ้งสดๆเลยครับกุ้งเต้นครับผม พี่น้องก็สิฮู้แล้วแม่นบ่ครับว่าสิเป็นเมนูอีหยังนะครับมื้อนี้
อืม
พากันไปใส่กุ้งมาครับผมกุ้งสดๆเลยครับผม นี่กุ้งสดๆเลย วันนี้เราจะมาทำกุ้งเต้นแม่นวะแม่นวะหน่อยสายลุย
เอี่ยง แม่น
เออ
เอ้า
เอา
บ่มีอันบ่วง
เอาละครับปรุงเลยเอาเลยนั่นนี่ถ้าพี่อยู่ในในในจานนะ
อืมเฮ็ดแจบดาก
เออ ใส่ลุยเอาพริกผงลงไปแล้วครับผม
เฮ็ดแจบดากเลย
ขออภัยคนบ่กินดิบเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ก็ ถ้ามีการดราม่าก็ขออภัยหลายๆครับผมก็เป็นวิถีของคนอีสานนะครับผม เป็นอยากเฮ็ดกินกับประมาณนี้แหละครับมานำเสนอให้เบิ่งครับผมว่าคนอีสานเขากินกันแบบนี้ครับผม นี่ นี่ครับผมปรุงลงไปครับผมใส่พริกน้ำปลาเกลือชูรสลงไปแล้วนะครับ เด็ดสุดเลยมื้อนี้เขามีบักกอกพร้อมเด้อพี่น้องนี่ บักกอกมาจากบ้านครับผม
มันหลายโพดว่ะ
แช่ตู้เย็นไว้ครับผม
มันหลายโพดว่ะ
ยัง
มันหลายโพดว่ะ
กุ้งอ่ะ
แม่น
มาหลายดอกนี่ เอาอุ้ยเน่าบักกอก นี่บักกอกใส่ลงไปครับผม เป็นเมนูที่อยากกินโดนแล้วครับพี่น้องเมนูนี่ ไปซื้อตลาดกับแพงเด้อครับเมนูนี่ กุ้งเต้นนี่ แล้วเอามาเฮ็ดกินเองเนี่ยวะกินข้างๆรถครับพี่น้อง ไปใส่มา เอาแนวดักกุ้งไปดักมากครับผม
เอาพี่เอกแล้วบ่ไปอ่ะ ตัวตามไหมจาน
อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับผมไปดักมานะครับกุ้งครับ
ลองกันนะ
ฮะซิมเบิ้งผู้เฮ็ดอ่ะซิมรสเอา ซิมให้พี่น้องเบิ้งตัวนั่นซ่อนอยู่หั่น
อืม เด้
บ่มีบ่เอาบ่มีก็ใส่รสเอา
นี่
ปึ๊บ เป็นไงขาดยัง
อืมแซ่บครับผม
อืมแซ่บเลยเหรอ
อืม
บ้า ฝีมือเลยวะ
มะกอกที่บ่วะ
อืมลองมึงเนี่ย
ขี้แตกวะนะ
อืม ต้นหอมซอยใส่หรือเปล่า
ใส่บ่ได้เลย
เหรอ ก้อยกุ้งนี่เฮ็ดง่ายครับพี่น้อง อืมหยิบน้ำลงไปอีกผสมไปเลยน้ำปลาลงไปอีกเอาก็ว่าพอดีแล้วเนาะ อืมข้าวคั่วลงไปอีกเอา
บ่เผ็ด บ่เผ็ดปานใดวะ
อืมบะเผ็ดกับบักพริกลงไปอีกเออ แห้งไว้รสอืมบักพริกเผ็ดครับบักพริกมาจากศรีสะเกษนะพี่น้องเด้อ เป็นซื้อเลอน้ำเลยเหรอครับพริกศรีสะเกษนี่เผ็ดได้ใจครับผม โอ้ยหอมเลยพี่น้องเด้อ ถ้ากล้องมีกลิ่นมีสีนี่ผมว่าพี่น้องที่ได้กินน้ำผมเลยล่ะหอมอีหลีครับ
เอา
เสียมเบิ้งเสียมหน่อย
กูสินอนโกนนะ
ซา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  ปึ๊บ เห็นไหม
แซ่บครับผม
แซ่บครับผม หน่อยสายลุยบอกว่าแซ่บครับพี่น้อง
ชิมดิ
แซ่บๆเลยครับผมนี่
จาน
อืมชิมเบิ้งชิมเบิ้งแล้วชิมก่อนชิมก่อน
ลุย
เอาน้องว่อนชิมให้หน่อย เออให้น้องว่อนชิมอีกคนหนึ่งครับ เป็นไง
อืม
น้องว่อนนี่คนใต้นะครับพี่น้องแต่กินอาหารอีสานได้ครับผม สุดยอดไหม
ถึงเครื่องเลย
ถึงเครื่องเลยเออ
เค็มหรือไง
เผ็ดเผ็ดด้วยนะ
เออเผ็ดด้วย
เผ็ดเผ็ด
ฮะคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ละพี่น้อง
กูหน้าไปกูหน้าไปคั่ว
เออขอตัวกินก้อยกุ้งกับทีมงานครับ พี่น้อง มันจะแซ่บ
เอาอย่าซื้อดิ ทำไมซื้ออ่ะ
มันจะแซ่บร่วมกันกับมีกับบ่าวหมีกับทีมงานครับพี่น้องผมก้อยกุ้งแซ่บๆครับผมเอาตักเสิร์ฟใส่จานเลย
ถ้วยยังน่ะ
นั่นละเอามาใส่ให้ใส่ละ
โอ้ยเยอะเหมือนกันนะนะ
อืม
เยอะดิ พี่เอกไม่มาเอาอ่ะ
โทรตามพี่เอกกับเชฟตุ้ยเลยอืมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับผมพี่น้อง ก้อยกุ้งแซ่บๆครับมื้อนี้ อืม โอเคครับพี่น้องไปแซ่บๆน้องกันครับบัดนี้นี่ พอกินพอกันไหมคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ